ปั๊มน้ำมันปตทที่เรา กำลังจะเข้าไปเติมลมเนาะ อยู่กสบอยู่ห่างจากบ้านเราประมาณ ไม่ถึงครึ่งกิโลอ่ะประมาณห้าหกร้อยเมตรก็แล้วกันเนาะพี่น้อง เราก็ต้องมาเติมลมก่อนนะครับ โอเค ไปกันเลยเติมลม สวัสดีเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าวิธีการเช็คลมเราเช็คกันอย่างไร เติมลมพี่น้องเราต้อง มากดหมายเลขก่อนว่าเราจะเอาลมเท่าไหร่ อย่างเช่น มอเตอร์ไซค์พี่น้อง ลม สามสิบขึ้นไป ล้อหน้าสามสิบล้อหลังก็จะเป็นสามสิบห้า วิธีการเช็คเราก็ต้องมากดเลือก สามสิบแล้วนะกดไปสามสองสามสามสามสี่สามห้า สามห้าถ้าเราจะลดลงให้มันเหลือสามสิบก็กดตัวนี้ มันก็จะลดมาเหลือสามสิบเหมือนกัน อยากให้ทุกท่านเช็คลมเวลาถ้ายางลมอ่อน ถ้าลมอ่อนปุ๊บเนี่ย มันก็จะ พาให้กินยางพี่น้องเดี๋ยวยางก็จะรั่วนะครับ ถ้าเราจะ เติมให้มัน ตึงเสมอต้นเสมอปลายตลอดยางของเราก็จะทน ถ้าสมมุติว่ายางเราต่ำกว่าสามสิบ ต่ำกว่าสามสิบเมื่อไหร่เขาเรียกว่ายางอ่อนถ้ายางอ่อนปุ๊บเราวิ่งไปยางมันก็จะขยับตัว มันขยับ ซ้ายขยับขวาทำให้ยางไม่ทนยางในพี่น้องไม่ว่าจะยางในหรือยางนอกเช่นกันนะครับต้องเข้าใจด้วยการใช้รถใช้ถนนนะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ของเรา เราต้องเติม ไม่ต่ำกว่าสามสิบถึงสามสิบห้าถ้ามันทุกหนักนะ ล้อหน้าผมเติมไปสามสิบล้อหลังก็เติมสามสิบห้าก็จะพอดี ยางในของเราก็จะทนนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำเพื่อนๆร่วมทางใช้ยาง ใช้ลมให้สม่ำเสมอนะครับผมเราแวะไปที่ปั๊มน้ำมันไม่ต้องเสียตังค์พี่น้องไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เราเติมเองพี่น้อง เราเรียนรู้เติมเองนะครับผมเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมดูแลรถและดูแลยางถ้ายางอ่อนอันตรายเป็นการรั่วและเป็นการ ทำให้ยาง <coughs> เสียเร็วพี่น้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องบุญหลงมาแล้วนะครับผมบุญหลงขอ ฝากไว้กับ ทีมงานเพื่อนๆ YouTube ทุกท่านที่กำลังใช้รถใช้ถนนใช้ยางให้ทนทานก็ต้องเติมลมสม่ำเสมอนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ผมก็มาเติมลมอยู่ ที่ปั๊มปตท ปั๊มปตทตรงข้ามสนามบินดอนเมืองพี่น้อง ปั๊มก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเมื่อก่อนก็เปิดแค่ สองทุ่มสามทุ่มเขาก็ปิดแล้วตอนนี้ เนี่ยผมเช็คลมก่อนที่จะออกเดินทางทุกครั้งพี่น้องเดี๋ยวผมก็ จะไปเติมแล้วอ่ะไปกันเลยไปดูวิธีการเช็คลมเติมลมของผมว่าผมจะต้องใช้ลมเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ ผมก็มาเติมลมอยู่ ที่ปั๊มปตท ปั๊มปตทตรงข้ามสนามบินดอนเมืองพี่น้อง ปั๊มก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเมื่อก่อนเขาเปิดแค่ สองทุ่มสามทุ่มเขาก็ปิดแล้วตอนนี้ เนี่ยผมเช็คลมก่อนที่จะออกเดินทางทุกครั้งพี่น้องเดี๋ยวผมก็ จะไปเติมแล้วอ่ะไปกันเลยไปดูวิธีการเช็คลมเติมลมของผมว่าผมจะต้องใช้ลมเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าวิธีการเช็คลมเราเช็คกันอย่างไร เติมลมพี่น้องเราต้อง มากดหมายเลขก่อนว่าเราจะเอาลมเท่าไหร่ อย่างเช่น มอเตอร์ไซค์พี่น้อง ลม สามสิบขึ้นไป ล้อหน้าสามสิบล้อหลังก็จะเป็นสามสิบห้า วิธีการเช็คเราก็ต้องมากดเลือก สามสิบแล้วนะกดไปสามสองสามสามสามสี่สามห้า สามห้าถ้าเราจะลดลงให้มันเหลือสามสิบก็กดตัวนี้ มันก็จะลดมาเหลือสามสิบเหมือนกัน อยากให้ทุกท่านเช็คลมเวลาถ้ายางลมอ่อน ถ้าลมอ่อนปุ๊บเนี่ย มันก็จะ พาให้กินยางพี่น้องเดี๋ยวยางก็จะรั่วนะครับ ถ้าเราจะ เติมให้มัน ตึงเสมอต้นเสมอปลายตลอดยางของเราก็จะทน ถ้าสมมุติว่ายางเราต่ำกว่าสามสิบ ต่ำกว่าสามสิบเมื่อไหร่เขาเรียกว่ายางอ่อนถ้ายางอ่อนปุ๊บเราวิ่งไปยางมันก็จะขยับตัว มันขยับ ซ้ายขยับขวาทำให้ยางไม่ทนยางในพี่น้องไม่ว่าจะยางในหรือยางนอกเช่นกันนะครับต้องเข้าใจด้วยการใช้รถใช้ถนนนะครับผมรถมอเตอร์ไซค์ของเรา เราต้องเติม ไม่ต่ำกว่าสามสิบถึงสามสิบห้าถ้ามันทุกหนักนะ ล้อหน้าผมเติมไปสามสิบล้อหลังก็เติมสามสิบห้าก็จะพอดี ยางในของเราก็จะทนนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำเพื่อนๆร่วมทางใช้ยาง ใช้ลมให้สม่ำเสมอนะครับผมเราแวะไปที่ปั๊มน้ำมันไม่ต้องเสียตังค์พี่น้องไม่ต้องเสียตังค์นะครับ เราเติมเองพี่น้อง เราเรียนรู้เติมเองนะครับผมเพราะฉะนั้นฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมดูแลรถและดูแลยางถ้ายางอ่อนอันตรายเป็นการรั่วและเป็นการ ทำให้ยาง <coughs> เสียเร็วพี่น้องโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องบุญหลงมาแล้วนะครับผมบุญหลงขอ ฝากไว้กับ ทีมงานเพื่อนๆ YouTube ทุกท่านที่กำลังใช้รถใช้ถนนใช้ยางให้ทนทานก็ต้องเติมลมสม่ำเสมอนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ